สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบห้ามกราคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบห้ามกราคมครับเลขห้าตัวออกศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เลขสามตัวบนออกแปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เลขสองตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ เลขสองตัวล่างออกแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ครับมาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบห้ามกราคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกเก้า ห้า สี่ เลขสองตัวล่างออกแปด ศูนย์หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกหนึ่ง แปด เจ็ด เลขสองตัวล่างออกเก้า หนึ่งหวยฮานอยปกติเลขสามตัวบนออกสอง หก หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้า ห้า เก้า ห้าครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ